สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจุนนำเกร็ดความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องเพชรมาฝากทุกคนกันนะคะ วันนี้จุนจะขอพูดในเรื่องของเพชรเซอร์ GIA นะคะ หรือเพชรที่มีใบเซอร์นั่นเอง GIA ย่อมาจาก Gemological Institute of America นะคะ หรือเป็นสถาบันรับรองอัญมณีแห่งอเมริกานั่นเองค่ะ สถาบันรับรองคุณภาพเพชร GIA นะคะ เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับอันดับต้นๆเลยของโลกนะคะ ในเรื่องของการรับรองคุณภาพของเพชร เพราะว่าทาง GIA เนี่ยนะคะ จะมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการตรวจสอบคุณภาพเพชรเนี่ยแต่ละขั้นตอนนะคะ หลายๆขั้นตอนด้วยกัน แล้วก็จนตรวจสอบครบทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยก็จะออกเป็นใบเซอร์นะคะ เป็นหลักฐานในการแสดงว่าเพชรเม็ดนั้นเนี่ยได้รับการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ผู้ซื้อนะคะที่จะมาซื้อเพชรเม็ดนั้นเนี่ยได้มั่นใจนะคะ ในการตรวจสอบคุณภาพนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะในโลกของเราเนี่ยจะมีสถาบันรับรองคุณภาพของเพชรเนี่ยหลากหลายสถาบันมากเลย แต่ ในสำหรับประเทศไทยนะคะที่เราได้ยินกันคุ้นๆหูเลยจะมีอยู่ประมาณ 3 สถาบันด้วยกันนะคะ ก็คือ สถาบัน GIA นะคะ สถาบัน HRD แล้วก็สถาบัน IGI นะคะ ซึ่งสถาบันรับรองคุณภาพเพชรต่างๆเหล่านี้นะคะ โดยปกติทั่วไปเนี่ยจะรับรองคุณภาพของเพชรที่มีขนาด 1 กะรัตขึ้นไปนะคะ ยกเว้นทาง สถาบันของ GIA นะคะ ที่มีการรับรองคุณภาพเพชรที่มีขนาดต่ำกว่า 1 กะรัตนะคะ หน้าตาของใบเซอร์ GIA จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าโดยปกติทั่วไปเนี่ยเป็นเซอร์ที่รับรองคุณภาพเพชร ที่มีขนาด 1 กะรัตขึ้นไปเนี่ยจะเป็นลักษณะเซอร์แบบนี้แต่ยาวลงมานะคะ ยาวลงมาแบบนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเซอร์ของ GIA ที่รับรองคุณภาพเพชรที่ไม่ถึง 1 กะรัตนะคะ ก็คือจะเป็นเพชรสั้นเป็นเซอร์สั้นแบบนี้นะคะ ซึ่งทาง GIA นะคะจะรับรองคุณภาพของเพชรนะคะที่มีขนาดตั้งแต่ ประมาณนะคะ 0.20 กะรัตขึ้นไปนะคะ หรือ 20 ตังค์นั่นเองนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีบางท่านนะคะที่เห็นแบบ19 ตังค์หรือ 18 ตังค์นะคะ ก็จะมีออกมาหลงเหลือออกมาบ้างนะคะ ในส่วนของสาระสำคัญนะคะที่ทางเซอร์แต่ละประเภทเนี่ยมีการรับรองและก็พูดถึงนะคะ ก็คือหลักๆแล้วจะพูดในเรื่องของน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของเพชรเม็ดนั้นหนักกี่กะรัตนะคะ สีของเพชรเม็ดนั้นเป็น color อะไรนะคะ เป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสะอาด ความสะอาดเป็นระดับไหน แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการคัดนะคะ ก็คือมาตรฐานในการคัดการความสมดุลของเพชรนะคะ แล้วก็การขัดเคลือบเงานะคะ ซึ่งในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะคะ จูนจะขอมาพูดให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง หลักแล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของการคัดเกรดเพชรนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย จูนขอฝากเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไม่อยากที่จะพลาดเกร็ดสาระดีๆแบบนี้นะคะรบกด subscribe หรือว่ากดติดตามไว้นะคะ จูนจะนำเทคนิคและสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องเพชรแบบนี้มาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้จูนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ